ส่วนมากที่ประจำก็คือตรงนี้ นี่เลย อากาศหนาวหนาว นอนเฝ้าฮีตเตอร์เลย ไม่ไปไหน อากาศดีแค่ไหนก็ไม่ออก เป็นเด็กดี ตอนกลางวันนอนทั้งวัน ตอนกลางคืนหาย ไม่รู้หายไปไหน ใช่ไหมออสติน ออสติน ฮัลโหล ฮัลโหล ออสติน ออสติน สังเกตหู <laughs> ออสติน ออสติน ฮัลโหล หาง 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 ออสติน หาง <laughs> ออสติน เป็นไรลูก ออสติน เป็นไรคะ ยาว <laughs> เป็นอะไร ฮะ งอนใครวันนี้งอนใคร อยากได้อะไร หิวยัง หิวยังคะ หิวยัง หิวยังเอ่ย ออสติน ออสติน ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ ออสติน ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ออสติน โอ้ย งอนใครเนาะบาทเนี่ย งอนใครเนาะบาทเนี่ย ทำไมหน้าหักหน้างออย่างนั้นล่ะเนี่ย ออสติน หิวยัง หิวยังอ้วน หืม ผู้ที่ไม่เคยหลับ ถึงตา ถึงตาจะหลับ แต่หูนี่แบบกระพือเลยนะ หูนี่กระพือเลยนะ ฮะ คืออะไรนะ ฮะ ไหนหางกระดิกไหมหาง หากระดิกหน่อยเด้ รับรู้ไหม ได้ยินไหมพูดอะไรเนี่ย หืม ได้ยินไหมเอ่ย อุ้ย หนาไหม ทำไมหน้าหักอย่างนั้นล่ะ